สวัสดีค่ะน้องๆ มาพบกับพี่ติงลี่ในช่วง Bedtime TCAS อีกแล้วนะคะ เราจะมาติว TCAS กันสั้นๆ 3 นาทีก่อนนอนนะคะ หลังจากที่เรียนกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยตลอดทั้งวันเนาะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ก่อนนอนก็ลองมารับสาระอะไรเล็กๆ น้อยๆนะคะนะก่อนที่จะหลับฝันดี ช่วงเวลานี้เขาบอกว่าจะจำได้ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ พี่มีอีกหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นข้อสอบนะครับสดๆร้อนๆเลยนะคะของปีล่าสุดเนี่ยมาให้น้องๆดูอยู่ตรงนี้แล้ว นะคะลองดูนะคะเป็นข้อสอบที่อยู่ใน part ที่เรียกว่า speaking นะคะบทสนทนาลองหาคำตอบซิว่าควรจะตอบว่าอะไรจากสถานการณ์นี้ หลายๆคนตอนนี้น่าจะได้คำตอบแล้วนะคะใครยังไม่ได้คำตอบก็ลอง pause ดูนะคะแล้วลองอ่านให้ละเอียดแล้วลองตอบคำถามแต่ถ้าใครได้แล้วมาลองฟังเฉลยพร้อมกันนะคะสถานการณ์เนี่ยเขียนเอาไว้ว่า After listening to her husband explain why he does not want her to buy a new diamond ring, Alice completely accepts his reasons. She says นะคะสถานการณ์นี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ หลังจากที่ฟังสามีนะคะ explain แปลว่าอธิบายศัพท์คำนี้จำไว้ให้ดีๆนะออกข้อสอบบ่อยมากนะคะ why he does not want her to buy a new diamond ring ทำไมสามีถึงไม่อยากให้ภรรยาเนี่ยนะคะซื้อแหวนเพชรวงใหม่นะคะ หลังจากที่ได้ยินปั๊บ Alice ผู้ภรรยานะคะ completely accept ค่ะ ก็เห็นด้วยหรือยอมรับนะคะนะคำอธิบายนั้นแบบสุดๆเลยนะคะนะถึงเหตุผล his reason reason ในที่นี้เนี่ยก็แปลว่าเหตุผลนะคะคำนี้ก็ออกข้อสอบบ่อยนะฮะจำไว้ให้ดีๆนะคะ accept ด้วยนะคะ accept ก็แปลว่ายอมรับนะคะยอมรับเหตุผลของเขานะคะแบบ completely แบบสุดๆ เพราะนั้นเธอควรจะพูดว่าอะไร นะคะข้อที่ 1 ค่ะเขาบอกว่า I'm so jealous of you. I'm so jealous of you เนี่ย keyword อยู่ที่คำว่า jealous นะคะ jealous แปลว่าอิจฉาค่ะอุ้ยฉันอิจฉาคุณจังเลย ไม่น่าใช่เนาะภรรยาจะมาอิจฉาสามีทำไมเขาไม่ให้แบบว่าซื้อแหวนเพชรนะ ข้อ 2 it's my pleasure สำนวนนี้จำไว้ให้ดีๆเลยนะคะ ออกข้อสอบบ่อยมากๆนะคะนะ it's my pleasure ในที่นี้เนี่ย บางทีเราเจอเขาพูดสั้นๆว่า pleasure นะฮะ pleasure เฉยๆ ก็คือคำสุดท้ายนี่แหละนะคะ มันเป็นการตอบรับคำว่า thank you เวลามีคนพูด thank you เราจะตอบว่าปกติอะไรคะส่วนใหญ่เราจะพูดว่า you're welcome อันนี้เหมือนแบบว่าเราโปรแกรมมาเนาะ thank you, you're welcome แต่ในที่นี้ให้เปลี่ยนเลยนะคะ ถ้าใครอยากแบบว่าแบบคุยกับเพื่อนฝรั่งให้ดูเก๋ๆขึ้น thank you, it's my pleasure นะคะยินดีจ้านะฮะนะมันแปลว่าด้วยความยินดีนะ ขอบคุณนะ ด้วยความยินดีจ้านะฮะ it's my pleasure หรือ pleasure แปลว่าด้วยความยินดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นการบอก thank you ก่อน เพราะฉะนั้นก็อย่าเอานะ ข้อ 3 you're so sociable. Sociable มาจากคำว่า social social แปลว่าสังคม sociable แปลว่าชอบออกสังคม ชอบพบปะสังสรรค์ เป็นคนชอบแบบว่าเข้าสังคมอ่ะ ก็ไม่ได้เข้ากับสถานการณ์เนาะ ข้อ 4 I couldn't agree more หลายคนนะคะตกม้าตายเพราะว่าสำนวนนี้ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร หลายคนแปลไปว่าอุ้ยมันต้องแปลว่าปฏิเสธแน่เลยเพราะ couldn't แปลว่าไม่ ฉันไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่ในที่นี้ค่ะ แปลว่าฉันไม่รู้จะเห็นด้วยกับคุณอย่างไรแล้ว ก็คือฉันเห็นด้วยกับคุณอย่างมาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ภรรยาน่าจะเห็นด้วยกับสามีอย่างมากที่ไม่ควรซื้อแหวนเพชรใหม่ในช่วงนี้นึกออกใช่ไหมฮะพี่ว่าตอบข้อ 4 เนี่ยแหละค่ะ ส่วนข้อ 5 I'm not proud of you แปลว่าฉันไม่ภูมิใจในตัวคุณเลย ก็ไม่เกี่ยวกับอะไรฮะบทสนทนานี้เนาะเพราะฉะนั้นขอตอบข้อ 4 ค่ะ I couldn't agree more นะคะ เดี๋ยวจะมีตอนหน้าอีกสั้นๆนะคะ เพื่อสอนน้องๆว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเราบอกว่าเราไม่เห็นด้วยหรือเราเห็นด้วยเนี่ย ในภาษาอังกฤษยังพูดแบบไหนได้อีกนะคะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะ